สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพาท่านผู้ชมมาชมการเจริญเติบโตของหญ้าแพงโกล่าที่ผมได้ปลูกไว้เมื่อประมาณตอนนี้อายุประมาณ 44 วันนะครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ตอนที่ท่านผู้ชมที่ ได้ชมนะครับที่ติดตามนะครับผมจะอัพมาให้ดูนะครับเพราะว่า ตอนนั้นขึ้นบางมากแต่ตอนนี้ เริ่มขึ้นหนามากเพราะว่าแพงโกล่าเนี่ย ตอนนี้ผม บดกับโรตารี่ รถไถตอนนั้นนะครับ ก็ลองไปชมคลิปเก่าๆนะครับนี่นะครับเพราะว่า จะเกิดตามข้อนะครับเกิดตามข้อแล้วก็แทงยอดตามข้อออกมาแบบนี้มันก็หนานะครับ นี่ครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับอัปเดตอายุ หญ้าแพงโกล่า 44 วัน ที่ หมอบอย แบ่งพันธุกรรมแล้วก็ขอบคุณหมอบอยที่แบ่งพันธุกรรมมาให้ด้วยครับ ดูครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ เพราะว่าตัวนี้เราเอามาทำพันธุ์ตัวนี้ก็หนามากครับ เราจะ ถอนพวกต้นวัชพืชออก นี่ครับ ตอนแรกก็ อาจจะ เหมือนอาจจะบางๆครับแต่ว่าการอัตราการงอกนี่หนาตึบครับ นี่ เป็นไงครับ สวยงามครับ นี่สังเกตดูตรงนี้ครับเขาจะเลื้อยครับ เลื้อย แนะนำครับแนะนำการปลูกแพงโกล่าในดินต้องมีความชื้นเพราะว่าเขา นี่ควรใส่เคมีครับใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเขาเลื้อย ต้องการดินที่ มัน ที่ไม่แข็งกระด้างนะครับ ก็ยาวครับ ฝากด้วยนะครับเราแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้ครับกับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับ ก็พัฒนาสายพันธุ์วัวไปด้วยก็ ศึกษา พันธุ์หญ้าไปด้วยครับ นี่ครับ 3 เดือนน่าจะตัดทำเป็นพันธุ์ได้ครับตัวนี้ก็ 44 วัน ก็ฝากด้วยช่อง JK เกษตรฟาร์มแล้วก็แฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มนะครับ งามครับยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับตัวนี้ จะลงใส่ปุ๋ยสักปุ๋ยขี้ไก่ครับ ใส่ขี้ไก่ นี่ประมาณนี้ครับ นี่ก็สวยครับตัวนี้ นี่ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ มีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ